Festival โดยเฉพาะเลย
ครับ
คราวนี้หลายคนก็มองว่า festival ของเราเนี่ยมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจได้ขนาดนั้นจริงหรือครับ
แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่คุณหมอพูดนะครับก็มองซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการ
ครับ
สร้างนะครับเศรษฐกิจตัวใหม่ของรัฐบาลนะครับของประเทศ อย่างที่คนทราบกันดีนะครับว่างานเทศกาลหรือ festival ที่คนรู้จักเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สามารถจะดึงดูดให้คนในมาประเทศไทยได้ให้เกิดความน่าสนใจ
ครับ
นอกเหนือจากสิ่งเขาเรียกแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติชายทะเล นะครับอาหารไทยนะครับหรือแม้ก็เรียกว่าสิ่งปลูกสร้างสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเรามองว่างานเทศกาลหรือ festival เนี่ยนะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงกิจกรรม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลงานคอนเสิร์ตอะไรต่างๆเนี่ยแล้วที่สำคัญที่สุดคือแนวโน้มในการที่จะมาเที่ยวลักษณะเชิงกิจกรรมเนี่ยนะครับมันได้รับความสนใจและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี
ครับ
นะครับดังนั้นมันเป็นโอกาสเป็นนโยบายสำคัญที่เราจะสามารถผสมผสานจุดแข็งของประเทศไทยทางด้านวัฒนธรรมนะครับเพื่อจะขับเคลื่อนที่ว่าเป็นเป็น festival เอ่อ country เป็น festival city ให้เกิดขึ้นมาครับและที่สำคัญที่สุดถ้าเราเป็นแหล่งที่สามารถจะเป็นสามารถจะรองรับการจัดงานที่หลากหลายได้มันแสดงถึงความพร้อมของประเทศไทยทางด้านโครงสร้างพื้นฐานของการจัดงานเทศกาลด้วย
อื ม ครับ ครับ
นะครับดังนั้นนโยบายนะครับซึ่งท่านประธานอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านงานเทศกาลเนี่ยครับท่านชลาทิพย์จุตระกูลที่วันนี้ไม่ได้มาเนี่ยก็จะบอกว่าเราต้องพยายามเป็นอย่างที่คุณหมอพูดนะครับ one of the best นะครับ festival country ให้ได้ นะครับเพราะเรามองดูว่ามันมันมีประโยชน์ได้ตั้งหลายอย่างนะครับสิ่งที่พยายามจะทำนะครับเรา กระบวนการในการที่จะจัดการเรื่องของ Soft Power นะครับเราต้องแสวงหาความร่วมมือสร้าง Ecosystem ขึ้นมาซึ่ง Ecosystem นั้นเนี่ยนะครับจะช่วยผลักดันสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือการยกระดับเทศกาลไทยเนี่ยครับสู่เวทีโลกให้ได้
ครับ
ครับคนจะไปที่โน่นที่นี่ยังไงก็ต้องมาประเทศไทยอย่างเช่นสงกรานต์ลอยกระทงนี้เป็นต้นนะครับอันที่สองทำยังไงที่จะยกระดับนะครับความเป็นมืออาชีพของพี่น้องคนไทยบุคลากรที่อยู่ในอุตสาหกรรมการจัดงานเทศกาลเนี่ยให้เกิดเป็นมืออาชีพเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับและอย่างที่ท่าน คุณหมอสุรพงษ์พูดว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เป็นเครื่องมือในการสร้างเศรษฐกิจตัวใหม่ นะครับสามารถจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในทุกๆมิติตั้งแต่ระดับท้องถิ่นนะครับประเทศจนถึงระดับโลกนะครับเกิดผลที่รูปธรรมสามเรื่องด้วยกัน
ครับ
ครับเรื่องที่หนึ่ง สร้างรายได้กระจายสู่ชุมชน
อืม
นะครับพอจัดงานขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ เพิ่มค่าใช้จ่ายได้
อืมเพิ่มการจับจ่ายได้มากขึ้น
จับจ่ายนะฮะเราเรียก spending per trip เนี่ยก็เพิ่มขึ้นอันที่สองเนี่ยมาให้อยากอยู่นานขึ้นนะ
อ๋อ
อ่านะฮะคนงานสักสามวันห้าวันนี่โอ้อยากอยู่จนถึงวันวันสุดท้ายนี่ก็ต้องอยู่นานขึ้นนะครับ
ครับ
ลองนึกภาพดูนะฮะแล้วเรากระจายไปทุกจังหวัดทุกจังหวัดจัดงานปุ๊บเนี่ย นะฮะทุกคนก็ได้รับประโยชน์ร่วมกัน นะอย่างนี้เป็นต้นและที่สำคัญที่สุดสิ่งนี้ผมจะลองนึกดูนะครับว่าถ้างานเทศกาลไทยเราทำเรื่องแบรนด์ดีๆ แล้วเราไปจดลิขสิทธิ์นะจด ไอ พี ขึ้นมานะครับแล้วมีคนสนใจอยากจะ เอาไปจัดที่ประเทศบ้านเขาบ้างล่ะ
อ่า
นะครับนี่ก็สร้างรายได้ขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างที่ประเทศทำทุกคนคงจะทราบดีรัฐบาลสิงคโปร์ไปเอา Taylor Swift มา
ครับ
นะครับมีคนมาร่วมงานนะฮะช่วงนั้นนะฮะสองแสนคน
ที่เข้าไปในสิงคโปร์
นะครับตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พัก
ครับ
ขายของที่ระลึก นะครับทำให้มีรายได้เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ครับ
นะครับถ้าเราจัดงานอย่างนี้ได้คนที่รับประโยชน์นอกจากประเทศแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีชาวบ้านนะครับผู้ประกอบการรายย่อยผู้ให้บริการในท้องถิ่นรวมถึงพวกผู้สินค้าโอท็อปต่างๆสินค้าพื้นเมืองต่างก็ได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะฮะ
ครับ
นะครับนั่นเรื่องที่หนึ่งก็คือได้เงินไปละ สองเราได้กล่องฮะ นะครับก็คือสร้างชื่อเสียงให้ประเทศนะครับ
ครับ
คณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติก็ดีนะครับอนุซอฟต์พาวเวอร์ด้านงานเทศกาลดีเนี่ยเรามีแนวทางในการที่จะพูดง่ายๆว่าจะยกระดับงานเทศกาลของไทยให้เป็น World Class Event นะครับไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์ลอยกระทงอะไรก็แล้วแต่แค่นั้นไม่พอนะครับ งานที่เป็นระดับท้องถิ่นแต่มีความโดดเด่นเนี่ยเราก็จะทำจัดงานที่เรียกว่าเป็น Signature Thailand ขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะทำให้เกิด เพื่อง่ายก็ได้การยอมรับและสื่อสารสู่สากลต่อไปนะครับประเด็นสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการส่งเสริมมูลค่าเพิ่มให้กับสิ่งของประเทศผ่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์การจัดงานหนึ่งงานนี้นะครับมันจะต้องออกแบบนะครับมันต้องหาคอนเทนต์นะครับมันต้องจัดทำให้ทันสมัยมันก็เกิดนวัตกรรมความคิดใหม่ขึ้นมานะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะช่วยให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศสร้างมูลค่านะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่ามันเป็นความประทับใจคนที่มาในงานเนี่ยมันไม่ได้แค่มีความสุขจากการมาร่วมงานความประทับใจที่ได้ร่วมงานแต่ก็มีการใช้จ่ายและที่สำคัญที่สุดก็ช่วยสร้างภาพลักษณ์ตอกย้ำจุดแข็งของประเทศไทยด้านวัฒนธรรมนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศครับ
ครับตอนนี้เราเชื่อว่าเห็นภาพรวมนะครับว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะส่งเสริมขนาดไหนแต่ว่าในทุกวันนี้ที่เรามีการจัดเทศกาลต่างๆอยู่แล้วแต่ว่าแต่ละพื้นที่เราก็จัดกันเองมันก็มีความกระจัดกระจายคราวนี้แผนเราเป็นยังไงที่จะทำให้ทุกอย่างมองไปในทิศทางเดียวกันครับ
นะครับงั้นถ้าเกิดเรามีธงตั้งใจไว้แล้วว่าเราต้องการจะเป็น Festival Country ให้ได้ นะครับแน่นอนเราต้องสร้าง Ecosystem ขึ้นมาโดยความร่วมมือกับทุกภาคส่วนไม่เป็นภาครัฐภาคเอกชนสมาคมต่างๆต้องให้ความร่วมมือร่วมกันนะครับในการทำสองเรื่องอย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะครับอันที่หนึ่งทำยังไงจะยกระดับตัวเทศกาลของไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางเอ่อ World Class Event ก็ตาม Signature Thailand ก็แล้วแต่ นะครับอันที่สองยกระดับคนซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ครับเมื่อเศรษฐกิจมันพัฒนาคนจะได้ประโยชน์มันจะต้องอยู่บนฐานรากก็คือเรื่องการพัฒนาคนซึ่งเดี๋ยวทางท่านผอสตมนคงจะได้พูดต่อไปเรื่อง upskill reskill นะครับแต่ผมอยากจะเรียนว่าแผนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในการจะก้าวไปเป็น Festival เอ่อ Country of the World ได้ได้เนี่ยนะครับผมง่ายๆว่ามันใช้ว่า สาม C สาม เอฟ ซี แล้วกันต้องหา เอฟ ซี ให้ได้
ครับผม
เอฟ ซี ที่หนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเป็น Festival City นะครับนั้นเรามีแนวความคิดที่จะให้แต่ละจังหวัดให้แต่ละพื้นที่เนี่ยเสนอตัวนะครับเทศกาลในงานกิจกรรมที่มีความโดดเด่นขึ้นมาแล้วเราเพื่อจะคัดเลือกให้กลายเป็น Festival City นั่นคือ เอฟ ซี ที่หนึ่ง
ครับ
นะครับแต่จะต้องมีกิจกรรมที่โดดเด่นและสำคัญที่สุดก็เป็นกิจกรรมหรือเทศกาลที่สามารถที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจฐานรากนะครับได้อย่างยั่งยืนนะครับ เอฟ ซี ที่สองเรียกว่าเป็น Festival Calendar นะครับก็คือจัดรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องงานเทศกาลทั้งหมดเลยนะครับแล้วสื่อสารให้คนทั้งโลก สื่อสารไปทำไมครับทำให้เห็นว่าประเทศไทยเรามีงานอะไรบ้าง นะครับไม่ใช่งานที่เราจัดอาจจะต้องดึงงานต่างๆเข้ามาเพื่อแสดงความพร้อมของประเทศไทยในการที่เป็น venue ระดับโลกให้ได้นะครับเพื่อให้เขาสามารถจะมาเดินทางมาประเทศไทยได้ตลอดทั้งปีไม่มี low season กันอีกต่อไปแล้วนะฮะมาได้ตลอดเวลา
มีทุกช่วง
มาทุกช่วงเลยครับนี่ก็ข้อมูลต่างๆที่ทำก็ได้มา
ครับ
สุดท้ายอันนี้เป็นเรื่องของตัวเป็น เอฟ ซี ที่สามเป็น เอฟ ซี Academy นะครับอันนี้ทำงานร่วมกับสสปนนะครับในการที่จะเรื่องนโยบายเกี่ยวกับ โอ ฟอส ด้วยนะครับพัฒนาคนนะครับทำให้บุคลากร ที่อยู่ในอุตสาหกรรมการจัดงานเทศกาล นะครับเรามี Upskill Reskill เพื่อให้เกิดความเป็นมืออาชีพนะครับยกระดับทักษะความชำนาญในทุกๆมิตินะครับนี่คือแผนงานที่จะต้องหา เอฟ ซี ให้ได้รักษามา
ครับขอบพระคุณมากครับค่อนข้างเคลียร์นะครับอย่างที่ส่งไปแล้วบอก